โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม TerraTech ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้น้องๆที่ถามเข้ามานะครับ ว่าเล่นกับเพื่อนยังไงนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ใน นี้แล้วนะครับ หมวด เอ่อ เรากดไปที่ Option ก่อนเลย เราจะทำให้เป็นภาษาไทยครับ อ่า แล้วเราก็ปรับ เลือกภาษา เราเป็นคนไทย เราต้องเลือกภาษาไทยนะครับ อ่า พอเป็นภาษาไทยแล้วอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่เลย หมวดเล่นคนเดียวก็มีนะนี่ เล่นเกมใหม่ เห็นไหม โหลด อันนี้โหลดที่เราเล่นเกมไว้ อ่า นี่เลย เล่นหลายคน อ่า เราเล่นหลายคนนี่ นี่ก็จะเป็นห้องที่มีคนคีย์ไว้ co-op กันได้สี่คนนั่นเอง อ่า ถามว่าเล่นยังไงกับเพื่อนใช่ไหม ตอนอื่นเลยก็ต้อง สร้างห้อง นี่เลยข้างล่างเลยครับ เขียวๆนี้ กดเข้าไปสร้างห้องจะมีอยู่สามหมวด หมวดแรกก็คือเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกัน เล่นได้กับเพื่อนสามหมวดเลยนะครับ หมวดแรกก็จะเป็นแบบ เล่นแบบว่าหาเงิน หาเงินวิ่งรับ quest ฆ่า monster หาของ ซื้อของจาก เอ บี ซี อะไรแบบนี้ครับ ส่วนอันที่สอง ก็จะเป็น เล่นกับเพื่อนเหมือนกัน แต่ จะเป็นแบบ สร้างของได้เลย ไม่ต้องไปหาเงินครับ แบบ สร้างได้แบบไม่มีจำกัดครับ อยากจะสร้างอะไรก็สร้าง มีบล็อกให้เราเลือกได้เลือกสรรได้เต็มที่ครับ แล้วก็วิ่งไปตีมอน แล้วสามารถเลือกระดับสูงขึ้นได้ normal high ธรรมดาพิเศษอะไรก็ว่าไปครับ ส่วนอันที่สามก็จะเป็น เล่นกับเพื่อนเหมือนกัน แต่เล่นแบบยิงกันครับนะใครอยากแต่งรถมา พี วี พี กันนี่เลยหมวดที่สาม อ่าเดี๋ยวผมสร้างหมวดแรกให้ดู ว่ามันเป็นยังไง อ่า เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ครับ เราก็สร้างเลย หาเงิน อ่า เห็นไหมครับ หมวดแรกถ้าเล่นกับเพื่อน เราก็จะได้เงินมาอยู่ที่ หกหมื่น บาท เริ่มต้น อ่า เห็นไหม แล้วจะชวนเพื่อนเล่นยังไงใช่ไหม ปัญหาของทุกคน นั้นมีคำตอบครับ นั่นก็คือกด Shift และ Tab อ่า มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ Shift และ Tab บวกกัน แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ อ่า เรามีเพื่อนอยู่กี่คน แล้วก็กด อ่า สมมุติผมจะชวนเพื่อนอ่ะ ผมก็คลิกขวาที่เพื่อน ฟึบ อ่า ก็จะมีข้อความขึ้นมา ส่งข้อความ ดูโปรไฟล์ เชิญเข้าร่วมรับชม เชิญเข้าร่วมล็อบบี้ อ่า ถ้าเพื่อนออนไลน์ก็จะมีคำว่าชวนเล่นเกมครับ อ่า แค่คลิกขวาที่ชื่อเพื่อนนะครับ เนี่ย เชิญรับชม เชิญเข้าล็อบบี้ อ่ะ หรือว่าเชิญเล่นเกม แล้วก็เชิญเล่นเกมไป เฮ้ย ตอนนี้งานเข้า อ้า โดนยิง บังอาจมาก นะ เห็นไหม นี่คือหมวดแรก นี่ ชวนง่ายๆครับ Shift กับ Tab แล้วก็คลิกขวาที่ชื่อเพื่อนปั๊บแล้วก็ส่งเชิญไปแล้วก็รอเพื่อนกดรับนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปคีย์หมวดที่สองให้ดู ก็ออก เห็นไหมครับเล่นหลายคน ข้างล่างหมวดที่สอง อ่าหมวดที่สองนี้จะมีให้เลือกนะครับจะเอา monster แบบโหดเหี้ยมหรือไม่โหดเหี้ยมมา อ่าผมเอาแบบ hard นะ hard ไปเลย มาแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีจำนวนเงินครับ นี่เลยเราสร้างได้หมดทุกอย่างครับ มีกี่แบบอ่ามีเฮ้ยมีบล็อกแบบใหม่ด้วยเหรอ อะไรกันเนี่ย ผมไม่เคยเข้ามานาน เยี่ยมไปเลยอ่ะ เนี่ยเลยหมวดที่สองครับสร้างได้รัวๆแล้วเราลองไปดูไหมว่าจะมี monster โหดๆนะแล้วก็ชวนเพื่อนเหมือนเดิม Shift Tab เห็นไหม คลิกขวาที่เพื่อนฟับ ฟับเชิญ เชิญเข้าเล่นเกมอ่าถ้าเพื่อนมีเกมก็จะเชิญเข้าเล่นเกมได้ครับแต่เพื่อนผมคนนี้ไม่มีเกมครับ ไง เชิญส่งข้อความเห็นไหม ง่ายๆครับเชิญเล่นเกมชวนเล่นเกม หรือจะไปเข้าที่ห้อง ห้องข้างหน้านั้นก็ได้แต่ว่ามันหาบางทีหาไม่เจอครับเนี่ย เห็นไหมถ้ามีเพื่อน ถ้ามีเพื่อนมันก็จะไอ้นี่ได้ครับ นี่อะไรอ่ะ ผมเจออะไรอ่ะ นี่ผมจะสร้างสร้าง เมื่อกี้เขาขึ้นอะไรมาเนี่ยเราจะสร้าง สร้างคันนี้นะแล้วก็ถ่ายรูป แชะ นะเซฟ เฮ้ย มีลำใหม่มาถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวผมก็จะสร้างขึ้นมาแบบง่ายๆอ่ากดผิดกดผิด สร้างขึ้นมาแบบง่ายๆครับ เออแย่แล้วแย่แล้วเออ เฮ้ เมื่อกี้เราถ่ายรูปเข้ามาเราจะ warp มา ถ้าห้องนี้ก็ warp ไปได้เลยปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ warp ด้วยหรอยุบเลยเน่ ไงล่ะก๊อปปี้ยานคนอื่นมา อันไหนหน้าไหนหลังเนี่ย นี่ไปเลยอ่านก๊อปปี้ยาน เอ็น พี ซี มาอ่าน อย่าเข้ามาแล้ว โอ้ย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  โอ้ยานนายยิงไม่แรงเลย อ่าเออระเบิด นี่คือแบบ hard ครับ <laughs> แบบ hard อ่ะเดี๋ยวผมไปคีย์บอร์ดที่สาม หมวดที่สามได้หลายคนเนี่ย เห็นไหมถ้าใครคีย์ก็จะมาโผล่นี้ แต่บางทีเราหาไม่เจอไง ผมตอนนั้นให้เพื่อนคีย์ผมยังหาเพื่อนผมไม่เจอเลย ผมก็เลยใช้วิธี Shift กับ Tab เอา แล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาเล่น ชวนเพื่อนเข้าห้อง ชวนเพื่อนเข้าห้อง อ่า โหลดนะ อันที่สามครับ โห อันที่สามมีให้คีย์อะไรเยอะแยะเลย อ๋อ มีระบุว่าจะสู้กันกี่นาที แดงอ่ะ เราเป็นฝ่ายแดง ไหน แต่เราไม่มีเพื่อนนะครับ นะ อ๋อ ให้เราสร้างรถก่อนครับ แล้วเราก็ไปสู้กับเพื่อน ไหน เออ ไม่ได้ให้สร้างเหรอ ให้เลือกอุปกรณ์เหรอ ว่าจะเอาปืนอันไหน เฮ้ย อันนี้ไปเลย ไป อ๋อ แล้วเราก็มาติดเอง โอ้โห หมวด หมวดนี้เป็นประมาณนี้ครับ เออ แล้วติดไงครับ อ๋อ เยี่ยมเลย แล้วมันจะไปติดรถยังไงครับเนี่ย โอ้ เออ เดี๋ยวก่อน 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 เอาอันนี้ไว้ไหนดี ไว้ด้านข้าง นี่ นี่ไว้ด้านหลัง เออ ไว้ด้านหลังไงดี หมุนยังไงนะ หรือผมลืมไปหมดแล้ว ผมลืมไปหมดแล้ว นี่เหรอ อันนี้ไม่ต้องหรอก ไป อย่าบอกนะต้องใส่ให้หมด ต้องใส่ให้หมดเหรอ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห นี่ระเบิดทิ้งครับ นี่ระเบิดทิ้ง ตึ้ม แบบยอม ยอมแพ้ <laughs> หมวดที่สามก็ประมาณนี้ครับ ขี่รถเนี่ย สร้างรถมากันแล้วก็ไปสู้กัน ผมไม่ได้เล่นนะหมวดนี้ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ เอ่อ อ่ะ เลือกมาสักอัน แล้วเราจะออก ใช่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แค่ทำเปลี่ยนภาษาไทยอะไรๆก็จะง่ายขึ้นนะครับ พอเข้าใจกันหรือเปล่า ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆ มันพักนี้ผมไม่ค่อยว่างครับ เลยไม่ได้มีแบบจินตนาการสร้างสรรค์ในการมาออกแบบรถนะครับ <laughs> ไปครับ ราตรีสวัสดิ์ไปดีกว่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ